ไอ้คุณคริส นั่งคนเดียวเหรอวะ
เหงาหรือเปล่าครับ
เออเหงาหรือเปล่า
เห็นกูนั่งกับใครปะล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มึงนั่งกับใครพวกกูไม่เห็นหรือเปล่า
เอาดีเอาดีเอาดี
เออ
คนเดียวดิเหงาเหงา โธ่
กูก็ตกใจหมด
โอ้ยมึงวิ่งหนีไปแล้วนะไอ้บิวอะ
กูจะบอกอะไรให้
บอกอะไรแก
ไม่จำเป็นต้องไปที่แพงหรอกเว้ย แค่นั่งชิวกับคนที่รู้ใจอ่ะก็มีความสุขแล้ว
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ย
ซึ้งใจว่ะเพื่อนซึ้ง
บ
นี่เลยปาดใจกูนี่เลยโอ้โหก็แสดงว่ากูกับไอ้บิวเป็นคนรู้ใจอ่ะ
ใจ
เออ
รออะไรล่ะ
กูบอกเลย มึงอะโชคดีนะ ถ้ามึงไม่ได้กูสองคนเป็นเพื่อนนะมึงไม่มีใครคบแล้ว
ทำไม
เออ
โธ่กูปกป้องมึงตลอดปะ ทำพูด
เออ แล้ววันนี้ลูกค้าเยอะเป็นไงบ้างวะ
โอ้ของกูเหรอ ชิวๆอ่ะ
โอ้ชิวๆกูเห็นโดนล้วงด้วยนี่
สบายสบายอะครับ ล้วงอะไรก่อนมึงไม่มี โหผมระมัดระวัง รู้งานอยู่แล้วครับ
หรือว่ามึงไปล้วงเขาเออ
ถลอกหมดแล้วมั้ง
เออ เออ
ไม่เคยกูไม่เคย มึงอะไรมึงพวกมึงอ่ะอันตรายอันตรายโอ้โห
กินเยอะจนเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เออ
ทำงานหนักก็แบบนี้แหละเพื่อน เข้าใจหน่อย
ถามอย่างอื่นแล้วมึงอะ
แบบกลัวเหรอวะ
เอ้า
นอนก่อน
นอนทำไมวะ
นอนไหนวะ
นอนทำไมอะ
ก็เก๊กหน่อยดิวะ ระดับกูอะ200 300ดิ้งตกคืนเป็นอย่างต่ำเว้ยเออ
ไอพ่อคนหล่อไอพ่อคนเก่ง
ครับ ไอ้คุณคิด
กูว่า ตัวท็อปเว้ย
โอ้โห
โธ่ ไม่งั้นไม่นั่งชิวอย่างนี้หรอก
โอ้ มึงเลี้ยง
เอ้าเลี้ยงได้ เลี้ยงได้ครับ
เออ
ใจป่าซะด้วยวันนี้
ไอ้บิวเดี๋ยวมึงสั่งมาเพิ่มเลยอย่างนั้นนะ
โอ้โหหัวหมดร้าน
เออ
ได้หมดอะโธ่
เตรียมเลยเตรียมเลย
แล้วมึง เห็นตาบ้างวะ
เออ
ป้า
เออหายไปไหนของมันวะ
ตอนนี้กูก็ไม่ค่อยเห็นมันแล้วเนี่ย
เออ เออกูไม่เห็นนะเว้ยมันไปไหนวะ
เออ
มึงอะต้องรู้
เออปกติตัวมึงติดกับมันจะตาย
นั่นน่ะเด
เอ้าไอ้ต้ามานี่ดิโอ้โหตายยากว่ะ พูดถึงเองเออนั่งนั่งนั่งนะเพื่อนนั่ง เออตรงนี้เลยตรงนี้เลย มาละ
กว่าจะมาได้
พูดถึง
ต้ากินด้วยกันก่อนดิ
หน่อย
ให้มันดิ
ไอ้ต้า สักหน่อยสักหน่อย เออ เอานิดนึงนิดนึงเออใจกระชุ่มกระจายเออ
มาช้ายังไว้ตา ถามมาดิมึงอะ
มึงนั่นแหละถามมัน
เออวันนี้มึงมาช้าจังวะ
อืม กูก็ไม่ได้ไปไหนนี่ พวกมึงไม่เห็นกูเองเปล่า
มันบอกว่าไม่ได้ไปไหนอ่ะ พวกมึงไม่เห็นมันเอง
เออ แล้ววันนี้ลูกค้าเยอะปะ
เออวันนี้ลูกค้าเยอะเป็นไงบ้าง
อ๋อ วันนี้ลูกค้าเยอะก็ ชิวๆอ่ะ ไม่มีอะไร แต่ เหมือนกูได้ยินมาว่า ก็มีแขกประจำของใครบางคน มาหาไม่ใช่เหรอ
แขกประจำ ของใครบางคน
แต่ กูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเว้ย กูแค่หมายถึง ใครบางคนน่ะ
ใครวะ
ใครมีแขกประจำบ้างวะ
แขกประจำ ของใครบางคน
ใครวะ
ไม่ใช่กูนะเว้ย มึงบอกไอ้บิวแขกประจำ
ไม่ใช่กูไม่มี ดูเป็นมึง มึงไหมเนี่ย
ก็มีนะ
เอา ชัดเลย
ชัด
ใครบางคนก็มึงนั่นแหละ
มึงแหละครับไอ้ใครบางคน
เออ
กูอ่ะ
เอ้า
โอ้โห
ก็มึงมีแขกประจำก็ต้องเป็นมึงที่มันหมายถึงอ่ะ
ก็มึงคนเดียวเลยเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย เฮ้ย
สรุปกูอ่ะ
เออ มึงอะไปทำอะไรให้มันโกรธ
ทำอะไรวะ
เอ้า
มึงคิดดีๆ
นี่คุยกับมึงมึงไม่เห็นเหรอ
เออ
คิดเลยมึงคิดเลย
ไอ้ใครบางคนครับคิดเลยครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ไปถามมัน
เออ
กูต้องไปง้อมันเหรอ
เอ้า
ต้องไปถามมันเหรอ
ก็เออดีครับมึงไม่เห็นแล้วมันโกรธมึงอ่ะ ไปเลยเออบอกกูด้วยเรื่องอะไร
รีบมาเมาด้วยล่ะ
เออ
กูไปง้อก่อนแล้วกัน
เออ
ไปเลยครับไอ้ใครบางคน
แหม อยากจูจีกันนะพี่ เดี๋ยว
ไว้ใครบางคน
ชนชนชนกูชนกันเออ
โอ้ย ยังเหนื่อยเลยว่ะวันเนี้ย
บ่นอะไรครับคุณบิว
ก็ลูกค้าดิ มานั่งตักตั้งแต่เข้าร้านยันกลับบ้านอ่ะโอ้โห กูปวดตัวชีพหาย
มานี่มา เดี๋ยวกูช่วยนวด
ไม่เอา เออ แล้วเรื่องไอ้ต้ากับไอ้คิดนี่มันสรุปยังไงกันแน่วะ
คู่นั้นน่ะ กูไม่รู้หรอกนะเว้ยว่ายังไงอะ แต่ว่าคู่ของเราคืนนี้ ยังไงดี
ไม่เอา กูง่วงเหนื่อยด้วยเนี่ย
ไปไหนอะ
อาบน้ำดิครับ
ไปด้วย
ไม่เอา
นะไปด้วยดีไปด้วยดีช่วยถูหลังไง อาบคนเดียวมันเหงานะเว้ย ไม่เหงาหรอกูไปอาบด้วยอาบเป็นเพื่อนไง อาบเฉยๆอาบเฉยๆก็ได้อาบเฉยๆก็ได้
เออ จะตามก็รีบตามมา
จริงนะ อย่าเพิ่งล็อกห้องนะเว้ยหลอกด้วย
นี่มึงเก็บของจะไปไหนเนี่ย มึงจะไปไหนเนี่ย มีอะไรก็คุยกันดีๆดิ ไม่อะไรของมึงวะ คุยกันดีๆก็ได้ปะ
มึงอะแหละ มีอะไรทำไมไม่บอกกูวะ มึงแม่งก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะตัวมึงในอดีตหรือตอนนี้ มึงก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนอะ
มึงอยากรู้อะไรมึงก็ถามกูดิ เดี๋ยวกูจะบอกให้หมดเลย
มึงแน่ใจเหรอ ก็เรื่องแป้ง แฟนมึงไง ทำไมมึงไม่บอกกูวะ ขนาดรูปของเขาอะ มึงเก็บไว้ในห้องเลย มึงคงรักเขามากใช่ไหม
ใช่
นี่กูย้อนเวลากลับมาเพื่ออะไรวะ เพื่อมาตอกย้ำตัวเอง ว่าสุดท้ายคนที่กูรัก คนที่กูหวังดีด้วยอ่ะ แม่งก็ยังรักคนอื่นอยู่ดี แม่งโคตรเจ็บใจเลยเว้ย
ทั้งๆที่มึงก็รู้ว่า มันอันตรายมากแค่ไหนอะมึงก็พยายามทำให้กูมาโดยตลอด
แต่มันจะมีความหมายอะไรวะ ในเมื่อมึงรักคนอื่นอยู่แล้วอะ
จะเขาให้เราต้องเล่นเป็นแค่ตัวประกอบในชีวิตใครสักคน ให้เขาเป็นคนกระทำ